สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นขอแจ้งอัปเดตนะครับการประชุมเชิงสัมมนานะครับในเดือนตุลาคม หกสิบสี่ นี้นะครับซึ่งจะเป็น Final Call นะครับเวอร์ชันนะครับ คือเวอร์ชันนะที่เป็นการเตือนเรียกครั้งสุดท้ายนะครับนะก่อนสิ้นปี หกสิบสี่ นี้นะครับ จะเป็นการประชุมเชิงสัมมนาสองตอนนะครับนะตอนที่หนึ่งนะจะเป็นมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายของโอกาสศักยภาพที่จะเกิด The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไร อาจจะจัดขึ้นนะครับในวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคม หกสิบสี่ เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นะครับถึง สี่โมงสิบห้า นะครับ สามชั่วโมงครึ่ง นะท่านใดสนใจนะครับนะก็ ติดต่อเข้ามานะครับ อันนี้เรียกว่า Final Call Version นะครับเวอร์ชันเตือนนะเรียกครั้งสุดท้าย ถัดมาอีกเสาร์หนึ่งนะครับคือเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบสี่ เวลาเดียวกันเที่ยง สี่สิบห้า นะครับถึง สี่โมงสิบห้า จะเป็นตอนที่สอง ตอนต่อจากตอนแรกนะ พูดถึงนะผ่าน สาม มุมมองนะสามเหลี่ยม สาม มุมของการมองเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental นะมองผ่าน Technical นะข้อมูลเชิงสถิติ และ Cycle วงรอบวัฏจักรนะครับและมองผ่าน Sentimental นะครับจับทิศทางกระแส ของนักลงทุนนะครับของผู้บริโภคและของผู้บริหารจัดการระบบธนาคารกลางนะครับ โอกาสของ The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะจะเกิด Debt Crisis วิกฤตหนี้สินและ Debt Leverage ได้หรือไม่อย่างไร นะท่านใดสนใจนะครับนะเป็นตอนที่สอง สนใจตอนใดตอนหนึ่งก็ทักเข้ามานะครับหรือสนใจทั้งสองตอนนะก็สมัครเข้ามาได้นะครับจะลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะ อันนี้บอกนะครับทั้งสองเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตขึ้นมาจากนะเมื่อเดือนที่แล้วนะเดือนสิงหาคม นะครับนะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับนะในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะอย่างที่บอกนะครับนับจากนี้ไปต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดโอกาสที่ผมมองเห็น นะที่จะเกิด The Crash The Bust เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในปลายปี หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ แต่จะมีล้นนะเข้าไปในปี หกสิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจึง เล่าสู่กันฟังนะเรียกว่า Final Call ส่วนท่านที่รอตอนที่สามนะครับจะเป็นตอนที่ต่อจากสองตอนแรกนะก็ต้องบอกว่ารอนิดนึงนะถ้าสองตอนแรกนี้นะเหตุการณ์ มันยังไม่เกิดปรากฏนะ Big Crash The Bust นะครับนะก็ไม่ทราบว่าจะทำตอนที่สามนะคาดการไปเพื่ออะไรนะเป็นเพราะว่าต้องรอก่อนนะเพราะตอนที่สามนี้เป็นตอนต่อไปที่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลัง Big Crash The Bust นะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะต้องรอนิดนึงในปลายปี หกสิบสี่ หรือล้นไปในไตรมาสหนึ่งของปี หกสิบห้า นะครับ อย่างที่บอกนะครับผมทำในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าเฟดเนี่ยต้องประเมินยุทธศาสตร์ทางออก exit strategy ของตนเองนะครับที่จะยังคงสถานภาพความเชื่อมั่นจากนักลงทุนหลัง crash ได้หรือไม่จะทำอย่างไรนะท่านยังไม่ได้รับชมนะลองดูคลิปนั้นก่อน คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงว่าต้องเฝ้าติดตามดูนะครับ ว่านะจะเกิดอุบัติเหตุนะ Black Swan หงส์ดำตัวไหนนะที่จะมา crash ตลาดต่างๆนะจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะ เพราะว่าอันนี้เป็นการสืบต่อนะจากเราจะต้องดูนะครับว่าเฟดเขาจะประเมินยุทธศาสตร์ทางออกของเขาอย่างไร นะครับ exit strategy ของเขาอย่างไร นะเพราะขณะนี้นะเราก็มองเห็นแล้วว่า นะในการประชุม Jackson Hole Meeting ที่ผ่านมาเนี่ยนะทางประธาน Federal Reserve นะครับนะธนาคารกลางสหรัฐนะคุณเจอโรม พาวเวลก็ได้พูดถึง นะว่า อาจจะมีมาตรการนะครับลด คิว อี ทำ taper นะครับ นะซึ่งต้องบอกว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะนำร่องนะหรือเป็นธนาคารกลางนะที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดของโลกนะกำลังตัดสินใจลด คิว อี ทำ taper ลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินการพยุงตลาดนะครับเพราะฉะนั้นธนาคารกลางอื่นๆจะทำแบบเดียวกันหรือไม่ จะทำอย่างไรนะครับการเล่นคอนเสิร์ตประสานเสียงกันเนี่ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ย จะไปในทิศทางไหนนะซึ่งเราก็ดูที่ธนาคารกลางยุโรปนะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการประชุมนะครับของธนาคารกลางยุโรปที่พูดถึงเรื่องของการทำ taper เช่นเดียวกัน ผลก็ออกมาปรากฏว่าทางนะครับประธานของธนาคารกลางยุโรปนะครับ นางรากาศนะครับนะก็บอกว่าไม่นะฮะนะ อี ซี บี นะแค่อาจจะชะลอนะครับการกระตุ้นนะในวิกฤตนี้นะ แต่ว่าไม่ได้เรียกว่า taper นะ นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่ taper นะครับพูดง่ายๆคืออาจจะมีการชะลอนะครับนะการซื้อนะลง นะแต่ไม่เรียกว่าการ taper นะหรือพูดง่ายๆก็คือนะรอไปก่อน นะรอดูว่าทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve จะทำอะไรอย่างไรก่อน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงทำให้นะนักลงทุน นะครับ ก็เลยมีการเรียกว่าขายหุ้นนะครับของสหรัฐแล้วก็ยุโรปลงไปนะไม่แน่ใจนั่นเองนะไม่เขาจะทำอะไรกันนะครับผมต้องบอกว่าเดือนกันยายนหกสี่เนี่ยนะครับในวันที่สิบสี่กันยายนหกสี่เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่จะประกาศนะซึ่งเป็นตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนสิงหาคมหกสี่เนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไรจะสูง สุดหรือยังจะพีคแล้วหรือยัง หรือว่าสูงต่อไปซึ่งคาดการณ์ว่าจะสูงต่อไปแต่ว่าคำถามคือมันพีคแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งบอลนี้นะที่ทาง อี ซี บี นะประชุมเสร็จก็โยนกลับไปให้ทาง Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐเล่นต่อ วัน สิบสี่ กันยายนตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐออกมาเป็นอย่างไร และการประชุมปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึง ยี่สิบสอง กันยายน หกสิบ จะเป็นอย่างไร แต่ระหว่างนี้นะครับ ต้องบอกว่านักลงทุนนะ ต้องเรียกว่าเฝ้าจับตาดูนะ ต้องเฝ้าติดตามดูเพราะว่า คือทาง Federal Reserve เนี่ยมองเกมนี้อย่างไร Exit Strategy หรือว่ายุทธศาสตร์การออกไปเนี่ยจะทำอย่างไรนะ เฟดมองว่าเอาเงินเฟ้ออยู่หรือเปล่านะ ถ้าเอาเงินเฟ้อไม่อยู่ ทำ taper ไปก็เอาเงินเฟ้อไม่อยู่นะ ลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์การเงินก็เอาเงินเฟ้อไม่อยู่ แล้วเฟดก็ไม่มีทางที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ เพราะว่าขึ้นไปนี่มันจะ crash ตลาดโดยตรงเลยนะครับ มันจะส่งผลให้ตลาดพันธบัตรอาจจะ crash ได้ ตลาดหุ้นจะ crash ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะจึงดูเหมือนว่านะทางเฟดเนี่ยนะต้องประเมินให้ดี ทางชนะของตนเองอยู่ที่ไหน exit strategy จะสามารถชนะได้นะโดยการสร้างความเชื่อมั่น สร้างสถานภาพของตัวเองนะให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับต่อนักลงทุนทั่วโลกได้หรือไม่ ถ้ามันเกิดการ crash ลงมานะหรือว่าเฟดมั่นใจว่าจะสามารถงัดเศรษฐกิจนี้โดยการคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยยาวนานไปถึง สองพันยี่สิบสาม อย่าลืมนะครับ อีกต้องใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะครับ ทาง Federal Reserve เนี่ยเหนียวพอไหมในที่จะสามารถยืนหยัดนะกดอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำเนี่ยต่อไปถึง สองพันยี่สิบสาม จะตัดสินใจใช้ yield curve control หรือเปล่านะการเข้าไปควบคุม yield นะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับนะที่ระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนะเช่น yield ของ สิบ ปี หรือ yield ของ ห้า ปี หรือ yield ของ สาม ปีอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ต่างชาติคาดการณ์ว่าถ้าสหรัฐจะทำ yield curve control จะไป control ที่พันธบัตรระยะสั้นนะครับ อาจจะ สอง ปี สาม ปีเท่านั้นนะ ไม่น่าจะทำที่ สิบ ปีเหมือนญี่ปุ่นนะแต่เราก็ไม่ทราบนะครับ เราก็ต้องดูว่าทาง Federal Reserve นะเขาจะประเมินยุทธศาสตร์ทางออกของเขา exit strategy ของเขาอย่างไรนะจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ เขามั่นใจว่าเงินเฟ้อนี่เอาไม่อยู่แน่ๆนะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้น เพื่อจะไปตอบสนองเงินเฟ้อเหมือนในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะ แล้วปล่อยให้มันนะมี Black Swan ตัวใดตัวหนึ่งนะมันเกิดอุบัติเหตุนะจาก Black Swan หงส์ดำนะทางการเงินตัวใดตัวหนึ่ง มา crash ตลาดต่างๆ เป็นไปได้หรือเปล่า เหมือนที่มี Black Swan หงส์ดำตัวหนึ่งในปี สองพันแปด นะครับ Lehman Brothers นะครับ เกิดการ collapse นะครับ ล่มสลาย ล้มละลายนะครับ เพราะฉะนั้น Lehman Brothers นี่เป็น Black Swan หงส์ดำในปี สองพันแปด ที่มา crash ตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ และสุดท้ายก็ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ มีความเชื่อมั่นที่จะโอบอุ้มนะบรรดาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่และองค์กรยักษ์ใหญ่ too big to fail นะฮะ ธนาคารกลางสหรัฐจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า exit strategy นะของเขา หรือว่าเขาจะมองว่าเอาอยู่นะครับเงินเฟ้อนี่ นะเขาจัดการได้เขากดดอกเบี้ยในระดับต่ำได้ โดยการเข้าไปทำ yield curve control นะครับ นะ control ตามที่บอกบอกเรานะว่าเขาจะทำการควบคุมแบบนี้ อาจจะควบคุมไปเลยจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม กด yield ไว้ไม่ให้อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นขึ้นได้ สู้กันไปเลย แล้วก็เปลี่ยนนิยามของเงินเฟ้อเลยว่าเฟดยอมให้เงินเฟ้อสูงขึ้นไป สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลย จะเกิดอะไรขึ้น ตลาดจะเชื่อไหมนะสุดท้ายเฟดจะสามารถควบคุมได้ถึงถึง สองพันยี่สิบสาม ไหม หรือว่าตลาดมันจะ action ของตัวมันเอง แล้วเกิดระเบิดออกมันไม่ไหว กดไว้ไม่อยู่ เอาไม่อยู่นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมบอกว่าต้องเฝ้าติดตามดูนะว่าจะเกิดอุบัติเหตุ Black Swan นะหรือว่าหงส์ดำตัวไหนหรือเปล่าที่มา crash ตลาดต่างๆนะครับ เพราะว่า มันเป็นลักษณะที่เรียกว่าการทำ taper เนี่ยมันจะทำก่อน yield curve control การทำ taper ก็คือการถอนคันเร่งออกนะลด คิว อี ถอนคันเร่งออกนะครับ unplug นั่นเอง นะไม่เติมลมเข้าไป นะไม่เติมพลังงานเข้าไปนะครับ ถอนเท้าออกจากคันเร่งนั่นเองนะไม่เร่งเครื่อง แล้วระบบ นะการเงินแบบนี้ตลาดหุ้นมันจะไปต่อไหวไหม นะถ้ามันไปต่อไม่ไหวเนี่ยคือ unplug แล้วเนี่ย นะมันไม่มีแรงส่ง นะไม่มี คิว อี ส่งเข้าไป นะถอดปลั๊กออกแล้วครับไม่เติมพลังไม่เติมลมเข้าไป มันจะมี Black Swan มีหงส์ดำ นะตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่าเหมือนในปี สองพันแปด นะอย่างเช่น Lehman Brothers เนี่ยถือว่าเป็น Black Swan เป็นหงส์ดำนะครับ นะที่เข้ามา crash ตลาดทุนตลาดหุ้นเกิด Great Financial Crisis นะครับในปี สองพันแปด แล้วก็เกิด Great Recession สองพันแปด นะครับทำให้เฟดเนี่ยกลับมาคงสถานภาพในการเข้าไปพยุงเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง โดยการขยาย balance sheet สร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้าไปอย่างมากมายเป็น คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในปี สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะ คิว อี เยอะแยะไปหมด แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งในวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับที่เฟดก็ใช้ Unlimited คิว อี เข้าไป นะสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างๆ เพราะ exit strategy นะครับหรือว่ายุทธศาสตร์ทางออกของเฟดครั้งนี้เนี่ยเฟดจะประเมินอย่างไร จะ unplug เลยไหม แล้วปล่อยให้ Black Swan ทำงาน จุดอ่อนที่สุดนะครับ weakest link จุดอ่อนที่สุดของระบบนี้ทำงาน แล้วเฟดก็เข้าไปนะใช้สถานภาพความเชื่อมั่น นะเพื่อจะมาดึงเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเฟดจะเป็นผู้ที่ควบคุมเองนะในการควบคุมอัตราดอกเบี้ยให้มันต่ำไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยการใช้ yield curve control น่าสนใจนะครับ ต้องเฝ้าติดตามดูว่าจะเกิดอุบัติเหตุ Black Swan หรือเปล่า นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้เห็นนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์นะก่อน yield curve control นะมันจะ unplug ก่อนหรือเปล่า ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกติดตามนะครับ และสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ